เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเฮ้ยวันนี้หนุกมากเลยเพื่อน หนุกมากเลยเฮ้ยวันนี้อยากมา ดีมากเลยบ้านหลังเนี้ย โคตรดีเลยเพื่อนนะ ใช้ได้เลยการ์ตูนนั้นมากเลยดูหน้ายิ้มบานเลย ปีเตอร์ลูก อันนี้ไหนสิลูกมานี่ไหนสิลูก ครับแม่เดี๋ยวไปกำลังนี้ครับผมกำลังเดินแบบมุมวอล์กอยู่เลยครับเดี๋ยวไปดูครับครับแม่ไม่ได้ผมใช้มากเลยครับลูก เห็นไหม ใครมาเนี่ย ลุงไงครับแม่ ถามอะไรฉลาดครับ แล้วไม่คิดจะบริการอะไรสักอย่างเลยเหรอ ไม่คิดผมจะไปเล่นเกมของผมเมื่อกี้กำลังโดต้าผมได้ล้านแล้วเนี่ยล้านอะไร ใช้เวลาไหม นี่มันเวลา เสิร์ฟน้ำลูกควรไปเอาโค้กที่หลังบ้านใช่ไหม แป๊บนึงนะครับแม่ บ้านเราเป็นบ้านโล่งไม่มีหลังบ้านอ๋อลืมไปไปเอาโค้กไปหายเจอนะครับแม่ไปแล้วครับ ให้เอาไปเอาโค้กที่ไหนวันนี้ ให้เอาโค้กที่ไหนวันนี้ ให้เอาโค้กที่ไหนวะคิดไม่ออกนอนดีกว่า กี่เอาโค้กที่ไหนวะ เฮ้ยนี่มันโค้กเต็มเลยนี่นะ เฮ้ยลืมไปเราได้ดูคนนะโค้กวันนั้นมันจะมีเพลงอยู่ข้างกระป๋องไม่ใช่เหรอเราลองดูมั่งดีกว่าว่าคืออะไรกันบ้างนะ ลองดูหน่อยดิว่ามันมีเพลงอะไรมั่งลองหยิบสักกระป๋องมาสิเฮ้ยดูดิเพลงอะไรวะดูเพลงอะไรน่าสนใจดูดิดูเพลงนี้เพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะผมนี่ยินขึ้นเลย อากูมอนจัดการมันเลยอย่าไปกลัวมันกลัวทำไมเล่าอากูมอนจัดการมันเลยนะฆ่ามันแบบไม่ต้องเหลือซากแบบไม่ต้องเหลือซากได้เลย เด็ด แต่ฉันขาดเดียวคือฉันไม่มีสัก200ไหมช่วงนี้ติดไม่ค่อย เอาเงินไปซื้อเกมเข้าใจนะ ใช่นะเฮ้ยอากูมอนเงินที่กูจ่ายค่าขนาดค่าปกเล่นที่จ่ายไม่เสียเขายังไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหนี่มันเอาจริงเลยวะการพนันก็ยังเล่นเลยเนาะโอ้โหต่อไปคงไม่มีเพลงไอ้พวกนี้เลยแล้วนะถ้ามีนี่ก็จบเหตุกันแล้วครับ
ある晴れた日のこと、魔法以上の愉快が限りなく降り注ぐ。不可能じゃないわ。明日また会う時、笑いながらハミング、嬉しさを集めよう。簡単なんだよこんなの、追いかけてね、捕まえてみて。大きな夢、夢好きでしょ。
ขอเฮ้ยวันนี้กูขอเพลงสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเจอไป2เพลงป๊อปป้าบเลย เฮ้ย ขาคารอทนี่นะพลังเท่าไหร่วะไอ้อ้วน มากกว่า 9,000 ครับ ผมนี่นอนเลยนะครับ นอนเลยว่า
胸がパチパチするほど騒ぐ元気がチャラヘチャラ頭空っぽの方が夢詰め込める。チャラヘチャラ笑顔ウルトラ Z で今日も。